ผมขอตั้งฉายาให้กับรองเท้าคู่นี้ว่า Nimbus แผ่นดินใหญ่ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวรองเท้าวิ่งจากแบรนด์จีนแบรนด์ดังอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ XTEP นะครับ ที่สำคัญคือเป็นรองเท้า xtep รุ่นแรกที่ผมใส่แล้วรู้สึกว้าวอ่ะ นะครับไปดูก่อนแล้วกันนะครับ นั่นก็คือ xtep QingyunLite นั่นเอง ไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะครับ QING ชิงหรือเปล่า แล้วก็หยุนนะ QingyunLite ทำไมผมถึงบอกว่าว้าวนะครับ แล้วทำไมต้นคลิปผมบอกว่านี่คือ Nimbus แผ่นดินใหญ่ Nimbus แห่งประเทศจีนนะครับ ต้องบอกงี้ครับว่า หลาย ๆ ท่านรู้จัก ASICS Gel Nimbus อยู่แล้วนะครับ เป็นเรียกได้ว่าตัวพ่อเลยของรองเท้า support นะครับ สายนุ่มสาย max cushioning นะ feel ที่ได้ลองสวมใส่คู่นี้ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรุ่นแรกที่ว้าว เพราะว่าโดยปกติcharacter ของรองเท้า XTEP เนี่ยโฟมมันจะแบบแน่น firm มันจะเป็นแน่นเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแข่งอย่างพวกตระกูล 160X จะ 3 Pro 3.5 6 อะไรก็ตามนะครับ หรือ 260X 360X นะครับ หรือว่ารุ่นซ้อมอย่าง One Piece 2000 KM อะไรก็ตามอ่ะของ XTEP คือ feel โฟมจะเป็นแบบ feel XTEP Ace อ่ะเป็นโฟมที่แบบแน่น firm เป็นหลักนะครับ ซึ่งผมโดยปกติไม่ค่อยถูกจริตกับ firm firm โฟม firm ที่มันโฟมโฟมที่มัน firm อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นพอมาใส่คู่นี้เข้าไปมันนุ่มแล้วครับ XTEP นุ่มแล้วนะครับ นุ่มสบายเลยล่ะ เพราะนั้นเลยรู้สึกว้าวกับมันนั่นเองนะ เอาล่ะก่อนอื่นก็คู่นี้นะครับ รู้สึกว่ายังไม่มีจำหน่ายใน Official นะไม่แน่ใจนะ Official ของ XTEP อาจจะไม่มีแต่ว่าในแอปส้มก็มีอยู่ร้านหนึ่งมั้งที่มีจำหน่ายแล้วนะครับ ราคาบอกต้นคลิปเลยประมาณใส่โค้ดส่วนลดอะไรแล้วเนี่ยก็น่าจะสักประมาณ 2,000 กว่าบาท ซึ่งถูกมาก ถูกมากเผลอๆลดดีๆไม่ถึง 2,000 ด้วยลองดูดีๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้เผื่อด้วยแล้วกันนะอ่ะเรามาทำความรู้จักก่อนอื่นอีกนิดนึงนะครับ <laughs> แล้วได้มายังไงใช่ไหมได้มายังไงก็ขอบคุณแฟนเพจครับพี่นนท์นะครับที่น่าจะไปซื้อมาจากที่ประเทศจีนมาครับ แกไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้หรือปักกิ่งนั่นแหละไปเที่ยวแล้วก็ไปที่ช็อป XTEP แล้วก็ซื้อคู่นี้มาส่งมาให้ผมทดลองใช้งานนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่นนท์ด้วยนะครับอ่ะมาเล่าเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจาก upper ครับ upper ของเจ้า QingyunLite เนี่ยก็จะเป็น jacquard mesh ครับเป็นผ้าตะข่ายที่วัสดุดูดีเลยอะ วัสดุตะข่าย 2 ชั้นจะหนาหน่อยนะ แล้วก็เจาะรูระบายอากาศนะครับเจาะรูระบายอากาศ แต่ว่ามีความหนาพอสมควรเลย วัสดุดูดีเลย เป็น jacquard mesh ที่ผมรู้สึกว่ามันให้ตัวได้อะมันมีความยืดหยุ่นได้ไม่ใช่เป็นแบบแข็งๆนะ คือเป็น mesh ที่มีความยืดหยุ่นนิดหน่อยคล้ายๆ knit นะครับ เพราะฉะนั้นวัสดุดีนะครับ ด้านหน้านี่เหมือนรถถังเลยอะ ด้านหน้าบริเวณ toe guard นะครับ จะเคลือบสารนะครับ เคลือบยางป้องกันแบบวิ่งชนหินชนดีดอะไรเงี้ย ซึ่งผมคิดว่าโอ้โหแข็งแรงกว่ารองเท้า trail หลายๆรุ่นอีกนะเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย ถ้าบางกว่านี้ก็ลดน้ำหนักได้อีกอะแต่ให้มาซะหนาเลย เพราะนั้น safe แล้วก็ป้องกันในการวิ่งนะครับ ไปเตะหินเตะดินเตะอะไรเนี่ย แบบทาง cross country all terrain น่าจะวิ่งได้นะ เพราะว่ายาง toe guard ข้างหน้าเนี่ยหนามากหนามากแล้วก็ชิ้นใหญ่มากนะครับ มีแถบ reflect สะท้อนแสงด้วยนะ ด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ XTEP ตรงกลางเลยจะไม่ซิ่งเหมือนแบบพวกรุ่นแข่งของเขานะ มีไหม นี่นี่นี่ถ้าเป็น 160x 3.5 ก็จะเป็นสัญลักษณ์ซิ่งๆ อย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือว่ารุ่นใหม่ยังไม่ได้รีวิวนะ Shift เนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์ XTEP จะแบบซิ่งๆ ใหญ่ๆ ยาวๆ นะ แต่พอเป็นรุ่นฉิงหยุนเนี่ยสาย support อ่ะมันจะมีตรงกลางตรงเล็กเล็กๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นเขียนไว้นะครับ QingyunLite Cushioning ชัดเจนเลยว่าเขียนไว้ว่า Cushioning ด้วยนะครับ ก็คือ เป็นรองเท้าสาย support เต็มตัวแน่นอนนะ ถัดมาดูที่เชือกรองเท้า เชือกรองเท้าดูธรรมดามากเลย เออเนาะแต่ว่าแหมรองเท้าราคาระดับนี้นะ คือต้องบอกก่อนนะ upper premium หมดเลยนะ แต่พอเป็นเชือกแบบ บอกไม่ถูกอะเชือกธรรมดา วัสดุเหมือนเป็นเชือกรัด วัสดุไอ้กล่องไปรษณีย์อะ <laughs> ไม่ได้ด้อยค่านะ แต่แค่จะบอกว่าอะไรที่ว่าดีก็ดี อะไรที่ว่าธรรมดาก็ธรรมดานะ เชือกธรรมดามากเป็นเส้นแบนๆ แต่ว่าจะบอกว่าเชือกแบบเนี้ยมัดโคตรแน่นเลย เออ มัดแบบเอาอยู่แกะไม่ยากเลยอะถ้าดึงดีๆนะ ไม่ต้องมีเทคโนโลยีอะไรมาก ไม่ใช่ไม่ดีนะ แค่จะบอกว่าวัสดุมันดูแบบธรรมดาธรรมดานะ ตัวลิ้นรองเท้า ลิ้นรองเท้าแบบบุฟองน้ำมาประมาณหนึ่งไม่ได้หนานะ ซึ่งผมว่ากำลังดี บางทีตัวลิ้นรองเท้าที่หนาเกินไปเนี่ย มันทำให้เกิดความร้อนสะสมแล้วก็อึดอัดนะ แต่ตัวเนี้ยคือให้มากำลังดีเลย แต่ติงนิดนึงก็คือมันไม่ใช่gusset tongue นะ มันไม่ได้มีอะไรมายึดติดนะ เพราะนั้นอาจจะมีปัญหาลิ้นขยับได้ เออเดานะเดานะ ยังไม่ได้ไปลองวิ่งนั่นเองนะครับ ตัวลิ้นรองเท้าผมว่าพอเหมาะเลย บุฟองน้ำมาพอเหมาะเลย แล้วก็ตรงกลางก็เจาะรูระบายอากาศทำได้ดีเลยนะครับ ตัว soft จะเป็นX Soft Pad Foam นะครับ ก็มีความนุ่มแล้วก็วัสดุ เป็นสักๆนิดนึงนะครับ ข้อดีเลยนะ เพราะว่ามันจะเกาะถุงเท้าเรานะครับ ตัว heel counter ขึ้นเป็นโครงแข็งนะ heel counter แข็งๆนะครับ แล้วก็บริเวณ collar ก็บุฟองน้ำมา เออบุฟองน้ำมาหนานุ่มเลย แล้ววัสดุดีด้วย วัสดุดีเลยอ่ะ เออหนานุ่มนะครับ แล้วก็เป็นโครงที่แบบโห แบบนี้นี่ล็อกกระชับข้อเท้าได้แบบแน่นตึบอ่ะ เออล็อกได้อยู่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นดีงามมากสำหรับส่วนด้านบนนะ เส้นด้านหลังนี่รู้สึกว่าจะเป็น reflect ด้วยนะ เป็นเส้นตรงๆ reflect สะท้อนแสงด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมสเปคด้านบนของเจ้า XTEP QingyunLite คู่นี้นั่นเอง มาถึง midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนะครับ จะบอกว่า มันไม่มีสเปคมา <laughs> เขาต้องขออภัยด้วยนะ แต่เอาเป็นว่า feeling ก่อนแล้วกันเนาะ feeling กับตัวหน้าตาก่อน feeling โฟมคือนุ่มเลย นุ่มชนิดที่ว่าเหมือนกับตัว FlyteFoam Blast Plus Eco อ่ะใน ASICS คือ feel อย่างนั้นเลยนะครับ นุ่มมาก เป็นโฟมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผิดลูกผิดผี ผิดลูกผิดคนอ่ะกับ XTEP อ่ะ XTEP ส่วนใหญ่คือโฟมมันจะแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเม็ดเม็ดโฟมอย่างเงี้ย เป็นเม็ดที่ใครเขาเรียกว่าโฟมลังปลาลังน้ำแข็งอย่างเงี้ยที่เห็นเป็นเม็ดเม็ดนะครับ แต่เนี้ยมันเป็นโฟมแบบเรียบๆเนาะผมไม่รู้ว่า base เป็นอะไรนะ จะเป็น EVA ที่แบบ Super Critical หรือเปล่า หรือว่าเป็น PEBA แต่มันนุ่มเลยอ่ะ เออไม่รู้ว่า base เป็นอะไรนะ แต่นุ่มมากนุ่มมากนะ ที่สำคัญคือ stack ไม่มีสเปคนะจ๊ะ แต่ว่า stack height เนี่ยผมว่าเกิน 40 อ่ะ เออ ดูความสูงมาดิ ความหนาของมันหนามากๆนะ แล้วก็มีเส้นสาย เออ มีเส้นสายลวดลายที่แบบเออเอาไว้แบบมีการยืดหยุ่นรองรับ support ในน้ำหนักในการลงเท้าด้วยนะครับ เพราะนั้นโฟมนุ่มเลย นุ่มแบบ นุ่มไม่ได้นุ่มยวบด้วยนะ คือนุ่มแบบนุ่มแน่นอ่ะ เออ แต่ว่านุ่มอ่ะ เออ นุ่ม นุ่ม เพราะนั้น <laughs> นุ่มจัง นุ่มบ่อยจัง เพราะว่าตื่นเต้นไง ปกติ XTEP มันไม่ได้นุ่มอย่างนี้ไงครับ เพราะฉะนั้นนี่น่าสนใจมากนะ น่าสนใจมาก แล้วก็ค่อนข้างสูง สังเกตว่าค่อนข้างสูงนะครับ ด้านในก็เช่นเดียวกันนะ แต่ด้านในถ้าสังเกตแล้ว มันไม่ค่อย เขาเรียกอะไรอะโฟมตรงชั้นกลางเนี่ยมันไม่ได้ค่อยไม่ได้ขึ้นมา support มาก ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าอาการล้มจะมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่านั่นเองนะครับ พื้นยางบ้าง พื้นยางก็แบบโอ้โห ให้มาเต็มนะ ผมว่าได้รับแรงบันดาลใจมาประมาณนึงแหละ ให้มาเต็มๆหนาๆแล้วหนามาก ยางคือหนาและหนึบมากนะครับ ไม่มีชื่อยางนะ แต่ว่าให้มาหนาแล้วก็ traction เยอะนะครับ traction แบบพวกลวดลายต่างๆ เนี่ย สวยงามนะครับ แล้วก็หนาจริงๆเนาะเห็นไหมด้านบนแบบเต็มๆเลยเนี่ย ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงแบบตระกูลพวกคายาโนะเมื่อก่อนอ่ะ เออ แบบนี้เลย คือให้มาหนาๆเยอะๆเต็มๆนะครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีพื้นผิวส่วนไหนที่จะสัมผัสกับตัวพื้นถนนเลยอ่ะ เพราะนั้นเรื่องยางนี่ไว้ใจได้ หนามากด้วย หนามากระดับ ผมว่ามี2เซนนะ <laughs> เออเยอะไปป่ะสักเซนหนึ่งอะเยอะอะหนาจริงนะครับ แล้วก็ให้มาเต็มนะ ด้านส้นเช่นเดียวกันหนามากนะครับ เพราะนั้นนี่ก็จะเป็นสเปคภาพรวม มาดูน้ำหนักนิดนึง คู่นี้เป็นไซส์ 9.5 ครับ ไซส์ 9.5 หรือว่า 43 EU นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 320 กรัมครับ ลองชั่งสองข้างสิเท่ากันไหม 325 ประมาณ 320 ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรแล้วกัน แต่ว่าเป็นน้ำหนักมาตรฐานเนาะของรองเท้าสาย support ในไซส์ 9.5 เนี่ยผมว่าถ้าเป็นแบรนด์นอกแบรนด์ดังๆ ทั่วไปก็ประมาณ 300 กว่าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็ลองชั่งให้ดูนะ คู่นี้ 9.5 43 นะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 320 กรัมนั่นเอง นี่ก็จะเป็นภาพรวมและทั้งหมดของเจ้า QingyunLite นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมไปทดลองสวมใส่นะครับ เล่าถึง sizing รวมไปถึง feeling ของการเหยียบย่ำนะครับ เหยียบย่ำเจ้าตัว xtep QingyunLite คู่นี้เป็นยังไงบ้างเชิญรับชมครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองสวมใส่นะครับ เจ้าตัว xtep QingyUn ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษอีกทีหนึ่งนะ QingyunLite แล้วกันนะครับ เรียกว่าชิงหยุนแล้วกันชิงหยุนเนาะก็ เอาเริ่มจากเรื่องไซส์ก่อนแล้วกันครับ เรื่องไซส์นะ เรื่องไซส์คู่นี้เป็นไซส์ 43 ครับ คู่นี้ไซส์ 43 นะ ก็คือบวกขึ้นมา 0.5 อ่ะให้ดู ก็เหลือแบบนิ้วโป้งทาบกับอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งผมว่าโอเคนะ ผมคิดว่าใส่ได้ 2 ไซส์อ่ะใส่น่าจะตรงไซส์ 42 ก็ได้นะครับ หรือว่าเนี่ย 9.5 ที่เป็นไซส์ 43 ผมว่าก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ คือผมว่า ตรงหน้าเท้าอ่ะ ตรงหน้าเท้ามันจะค่อนข้างพอดีเนาะคู่นี้เผื่อไซส์มา 0.5 นะ ผมว่าตัวหน้าเท้าพอดีแล้วอะกลางเท้านี่พอดีเป๊ะเลย นิ้วก้อยพอดีเลยนะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าใส่ตรงไซส์เนี่ย ผมคิดว่าอาจจะชนก็ได้ แต่ว่าปลายเท้าอาจจะบีบก็ได้นะ แต่ปลายเท้ามันเหลือนิดนึงอะเหลือมากกว่าปกตินิดนึงนะครับ ถ้าถามผมรองเท้าสไตล์นี้ สไตล์แบบ support daily นะครับ ก็ไม่ได้วิ่งเร็วอะไร หรืออาจจะใช้วิ่งยาวเนี่ย ผมคิดว่าบวกไซส์ซะหน่อยดีกว่าเนาะบวกไซส์ไปผมว่าน่าจะสบาย เพราะว่า ตรงเนี้ยแคบนะครับ แล้วก็ตรงส้นเท้ามันล็อกกระชับดี บวกไซส์แล้วก็ล็อกกระชับดีไม่น่ามีปัญหา นี่ไม่ได้ร้อย runner loop ด้วยนะไม่ได้ร้อย runner loop ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ให้ความกระชับที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ ตัวโฟม โอ้โหโฟมนี่ผมนึกถึง ASICS Nimbus เลยเจล Nimbus เลยนะครับ เป็น feel ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ว่ามีความแน่นกว่านิดนึงนะครับ นุ่มไม่เท่านะ มีความแน่นกว่านิดนึง แต่อย่าลืมครับรองเท้าคู่นี้เท่าไหร่ 2,000 รองเท้าราคาเนี่ยแล้วได้ขนาดเนี้ยผมว่าโอเคมากนะ โอเคมากนะ แล้วก็ feel แบบ โอ้โหวิ่งสบายอ่ะ บอกเลยว่า คือนี่คือฉีกกฎเลยนะ ฉีกกฎเพราะว่าอะไรครับ ปกติรองเท้า XTEP เนี่ย ผมไม่ค่อยถูกจริตกับโฟมของรองเท้า XTEP เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรองเท้าซ้อมรองเท้าซิ่งอะไรเงี้ยครับ ที่มันแบบโฟมมันแน่นๆ firm ๆอ่ะ แต่เจ้า XTEP QingyunLite ตัวเนี้ย นุ่มเลยอ่ะ นุ่มสบายฝ่าเท้าเลยนะครับ ติดนิดเดียวเองผมว่านะควรต้องเพิ่ม คือเพิ่มไซส์เนี่ยไม่ใช่ว่ามันสั้นนะ แต่เพิ่มไซส์เพราะว่าตรงเนี้ยมันแคบกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเพิ่มไซส์ดีกว่า แต่ feel โฟมคือดีเลยอ่ะ ผมว่านี่คือ Nimbus เมืองจีนอะ จริง ด้านหน้ามันอาจจะรู้สึกว่า แบบไม่ได้นุ่มฟูเท่า Nimbus นะ แต่ว่า feeling อื่นๆ ทั่วเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่าโหมันนุ่ม support มาก เพียงแต่ว่าถ้าคนเท้ากว้างต้องระวังนิดนึง ถ้าคนเท้าเรียว เรียวแคบอาจจะใส่ตรงไซส์ได้นะครับ แต่ถ้าคนเท้ากว้างเนี่ยผมว่าบวกไปดีกว่านะครับ แต่ feel ดี feel โฟมดีเลยนะครับรองเท้าคู่นี้คือ ความมั่นคงก็ถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่าตรงฝ่าเท้าขอโทษนะครับ มันค่อนข้างกว้าง กว้างมากแล้วยางหนาดูดิ ยางหนามากอ่ะเพราะนั้นมันลงได้เต็มอ่ะ ดูยางมันที่ผมให้ดูไปแล้วนะ ลงได้เต็มมากนะครับ แล้วก็ อาการล้มใน มีนิดนึงมีนิดนึงนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะ แต่ว่าถือว่าถ้าคนเท้าล้ม ผมว่าพอใส่ได้ ถ้าไม่ได้ล้มมากนะครับ แต่ที่ชอบจริง ๆ เลยคือโฟมมันนี่แหละแบบโอ้โห จัดไปกับเจ้า XTEP QingyunLite ของดีอีกแล้วนะ กดเข้าไป ซื้อเข้าไป และนั่นก็เป็นความรู้สึกของการทดลองสวมใส่เจ้า XTEP QingyunLite คู่นี้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า นี่มันแบบ ผมจะพูดบ่อยนะ Nimbus แผ่นดินใหญ่นะ Nimbus เมืองจีน สบายมากจริงๆ ที่สำคัญคือจุดเด่นของมันที่สุดเลยก็คือเรื่องราคาครับ ตอนนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันยังไม่ใช่ Official Store อย่างเป็นทางการของทาง XTEP นะครับ แต่ก็มีร้านในแอปส้มนะ ราคาอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทอะ2,000 กว่าบาท วัสดุดีมากนะ ที่สำคัญคือ support มากนะครับ เพราะฉะนั้นใครต้องการรองเท้าดีๆ ในงบประมาณ 2,000 เนี่ย 2,000 นิดๆนะครับ ที่เอาไว้ใช้ support และ Recovery Easy หรือว่าเดินออกกำลังกายใส่ยืนใส่ทำงานนานๆเนี่ย ผมว่าเจ้าฉิงหยุนนะครับ XTEP QingyunLite เนี่ยเป็นคำตอบที่ดีได้แน่นอน อย่างที่ผมบอกผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าโฟม XTEP ไม่เคยทำให้ผมรู้สึกว้าวเท่าคู่นี้มาก่อน เพราะมันนุ่มจริงๆนะครับกับเจ้า QingyunLite คู่นี้นั่นเองนะครับ ก็ลองดูนะครับ ผมแปะไว้แล้วแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับ ใครสนใจก็ไปลองมาจัดกันได้นะครับ ย้ำอีกครั้งเรื่องไซส์แล้วกัน ผมคิดว่าบวกไซส์ขึ้นมาหน่อยจะสบายกว่า เพราะว่าหน้ามันค่อนข้างเรียว แล้วก็แคบนิดหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่นนท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ส่งเจ้าตัว XTEP QingyunLite คู่นี้มาให้ทดลองนะครับ ก็ ไปดีกว่า Subscribe ไว้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามแล้วกัน หรือว่าใครที่เคยซื้อหรือว่าเคยสั่งเจ้าคู่นี้มาลองแล้ว ลองมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันดูนะครับ ว่ารู้สึกเห็นเหมือนหรือว่าแตกต่างยังไงกับผมบ้างนะครับ กับเจ้า xtep QingyunLite นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ